Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว กำจัดรากขมขื่นก่อนที่จะทำให้ชีวิตเรายุ่งยาก ฮีบรูบทที่ 12 ข้อที่ 15 จงระวังให้ดี อย่าให้ใครขาดจากพระคุณของพระเจ้า และอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมา ก่อความยุ่งยากให้ และทำให้หลายคนเป็นมลทิน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 29 ข้อที่ 18 จงระวังให้ดี เกรงว่าจะมีชายหรือหญิงคนใด หรือตระกูลใด หรือเผ่าใด ซึ่งจิตใจของเขาหันจากพระยาเวห์พระเจ้าของเราในวันนี้ ไปปรนนิบัติบรรดาพระของประชาชาติเหล่านั้น เกรงว่าท่ามกลางท่านจะมีรากซึ่งเกิดเป็นพืชที่เป็นพิษและบอระเพ็ด ความขมขื่นเกิดจากความเจ็บช้ำของจิตใจที่ถูกกระทำจากคนอื่น แล้วไม่ได้รับการรักษาให้หาย จะกลายเป็นบาดแผลภายในจิตใจของเรา จนก่อให้เกิดเป็นรากของความขมขื่น เมื่อรากนี้ไม่ถูกกำจัดออกไป มันจะชอนชัยไปภายในจิตใจ และรัดจิตใจของเราไว้ทั้งหมด ทำให้จิตใจของเรากลายเป็นพิษ เช่นคาอินที่พระเจ้าไม่ยอมรับเครื่องเผาบูชาของเขา ทำให้เกิดเป็นความขมขื่น และเกิดรากภายในจิตใจต่อพระเจ้า และต่ออาเบล สิ่งที่พระเจ้าเตือนเขาและเขาไม่ยอมรับ ไม่กลับใจ แต่กลายเป็นความขมขื่นยิ่งขึ้น และแสดงออกมาโดยการฆ่าอาเบลน้องชายของเขา ทำให้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดของเขาตรอมตรมด้วยความทุกข์ และลูกหลานก็หลงเจิ่นจากพระเจ้าไปสู่วิถีของมาร พระเจ้าประทานพระคุณแก่เราทุกคน เพื่อให้เราสามารถจัดการรากขมขื่นที่อยู่ภายในจิตใจ และสร้างใจใหม่ภายในเรา เพื่อเราจะมีชีวิตเป็นเครื่องมือของพระเจ้า และพระพรแก่คนอื่นมากมาย ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ